ซื้อมาไว้กิน
ผู้หลาย
ซื้อมาไว้กิน
ผู้หลาย
ซื้อมาไว้กิน
ผู้หลายมาถึงแล้ว เอาลงมาให้หมด
เอาของลง
อืมเดี๋ยวเปิดอันนี้กัน อืมเอาพี่น้องมาหอดแล้วเว้ยเมารถตู้ลุงเรามาหมดเลยเมามาหมื่นหนึ่งหมดแล้วลุง
เอ้ยลุงขอบคุณขอบใจแล้วล่ะ
เออขอบใจครับ เอาเงินในตาได้ยังเอาเงินในลุงยังเออ
ไปแล้ว
เอาให้แล้วบ่เอาไปเจ้าขับรถดีๆแล้วเจ้า เออไปไปว่าน่ะพี่น้องเอาแม่นะถือท้ายค่อยคนเดียวหามเข้าไป
เอาไปมาเลย
ไปไปเออไปมาพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยโกโก้อะไร
อ๋อโอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาเขาว่าเตียง
เป็นว่าสีลมเนี่ยนะเบิ่งเบิ่ง อันไปแล้ว
อันปลามันทะเลเอาโกโก้
พี่แม่ไปใส่
เนี่ยอะไรบ้าง
ไปพี่
เออแล้วกันยาย
อันนี้เอาโอ้ยนะครับเอาไหนในมือนี่นักเลยอืม
เอามาได้เลย
มันแล่นขึ้น
น้องลงเลย
ฮะ
บอกแล้วว่าเป็นไงนะ
อืม บัวเรียนเนี่ยอ่าลุงมาเปิดอยากได้หยังแน่พี่น้องไม่อายช่วย้มันกินผมว่าเสีย
โอ ย อันนี้ต้องซื้ออยู่ประเทศลาวแน่นอน
แต่ไทย
บอ อยู่ได้เลยลุง
อันนี้ใส่
เออ
เออ
โอ้
เพิ่นเอามานำเพิ่นว่าบ่มีผู้กินเด้ผม
โห นี่ผมหยิบตัวปกติ
น้องไหม
นี่คืออะไรเออเออ
ทำไมเอาไปต้มก่อน มีแต่แหนงมันแมงไม่ไร
เอาให้ลุงหน่อยรีวิวด้วยพี่น้อง
มามา
เออ
เอากระมังมาใส่ปลาน่ะ มันสีเละ
เงินก็ส้มผักเสี้ยน
เออเอาให้ลุงหน่อยรีวิวเลยเด้อพี่น้อง
อ่าเสียนผักส้มแล้วก็ทำไมต้ม
อันนี้คือยังนี่
กระปู
เอาเขาใส่ตำห้องเลย
เออ นั่นแหละ ปูมาใส่ตำหุงเลยค่ะ
นี่มันน่ะหน่อยประเทศ
เออแซ่บได้กระปู
เอาอีกเด้อ
เครื่องพริกแกงพริกแกงส้มพริกแกงคั่วกิ้งพริกแกง
แกจะไปนะ
ปลาทูจ้า
เอ้ยรู้เหรอ
มันขนออกแล้วมันงามเนาะบอกน้อยๆเนาะ
เออ เอาคนออกไอ้น้อยไอ้น้อยเอา
ขนมันเริ่มออกแล้วมันละงาม
เออง่ายแล้ว
เอาจกออก
เออ
พี่นะย่อลงมาลุมพี่นุ๊ก
มันว่าเป็นขี้เงียนที่เก่า
ไอ้เพชรย่อมาลุมไอ้
เอาเจ้ามันชอบ
อะไร
บอย่อ
ไปเบิ่งลูกเจ้าเบิ่ง
ไม่รู้นะ
เออนะย่อมาพี่
ลูกนะ เอาเจ้าเบิ่งลูกถือกล้อง
ยับออกลูกยับออก
เอาเอาพี่น้องไปเป็นตากล้องให้เบิ่งเอาไปลุงเบิ้ลข่อยพี่น้อง
ยับอีก ปลา
เนี่ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออเอา
เออเป็นคนกระตุกนะ
เอาปลาเรือเขาเจ้าขึ้นเรือมา
เออ คือมาสดๆได้เลยลุงนั่น
แข็งบึกเลยนะเขาใส่ฟีดไว้นี่
เออ
ไปเชื่อบ่
บ่แล้วเอฟซีคอยฝากมาให้นะเนาะ
อ่าอีกที่บ่เนี่ย
เออ
เอฟซีได้ให้
เออ
ผมบอกลึกอะไรนะ
ขอบใจหลาย
เออ
อ่าลึกได้
เออเพิ่นก็ว่า
นี่ไอเอฟซีมือเนาะ
เออก็ว่าเอา
นี่จังดวงนี้อันนี้แต่นี่คือ
เพิ่นว่าเอามาสู่อ้ายกับแม่กินนี่แหละ
เออ
เออ
โอ้เอฟซีคอยฝากใจ
ปาดเถอะ
พวกกันซื้อในหลายบาทเลยลุงเนาะ
เออกระลายเติบแล้วอ่ะ
เออ
อืม
บ่บ่ได้ว่าเรื่องบาทแต่
เออ
น่าจะไล่ร้อยแล้ว
เออ เออ เอาไปสู่อ้ายกินก็ว่า
บ่ละบ่
ไปละไม่
อืม
เบิ่งเลยนะพูดเอา
ขอบใจหลายๆ
เออแมน
เอาแล่แล่แล่เห็ดก็แห้ง
หนึ่งสองสามสี่
ขอบใจหลาย
ไปซิมมังปูดองให้เป็นแล้วปูทะเลดองนะโก้ก็แล้วแต่แล้ว
แต่ป้านี่แหละ เวลานี้นะ
โอ้ยโอ้ย
เวลาเขาพักเอาแล่สดๆเลยไปเลยแล่สด
เออ
เอาไว้ให้อ้นนี่สองโลนี่อ้นใหญ่นะ
เออเอาแบ่งกันไปลองเออ
ไหน
ไว้อ้นใหญ่สองโล
เออ
ไอ้เขาปัดกันได้เลยคนนี้นะ
เออหนึ่งเอาไว้
เออมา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 กูจะไปตากแดดมั้ย
เออ
เอาเอ็ดคนสั่งมาให้นางอ้นใหญ่สองโลมึงอย่าอย่าได้ผู้เดียว
เออ ยึดยึดวัดระได
บ่แม่นความหมายเราว่าเราก็อยากเฮ็ดไว้ให้ล่ะ
เออเฮ็ดกะเฮ็ดกันไหมล่ะ
เอออย่างนั้นก็มาเอาเนาะลุงเนาะความหมายเนาะอ้าย
โอ้ ยบ่แม่นสิว่าบ่คิดว่าแม่นสิดีมันเป็นกะมา
เออ แม่น
คำเว้าเขาซื่อๆเก็บอันนี้ซื่อๆ
เฮ็ดไว้ให้เขาเออ
โทรบอกมัน
น่ะ
แม่น
มาเอา
เขาไม่ได้ใส่ใจหรอกไว้ง่ายบ่ให้เขาก็เอาคือเก่า
แม่น เอออ้ายเฮ็ดไว้เขาก็มาเอาไปกินคือเก่าเป็นหยังก็ได้เออ
เออถึงมาไว้กิน
โอ้หลายเติบเลยพี่น้องเด้อเอาอันชิม
ป้านักจนจะตาย
ถ้าเราไปมันโดนเราแสะแล้วมัน
เออ
เออถึงมาไว้กิน
โอ้หลาย
เออ
อืม
ที่จริงนะคนก็ให้แม่มอนสองโลอ่อนแม่มอนสามโลอุ่นใหญ่ห้าโลแค่นั้นแหละคนให้นะแล้วนอกน้ำห้าโลน้ำมนต์แต่ว่ามนต์น่ะแบ่งเพื่อนบ้านคนละโลแล้ว
อืม มันทั้งหมดมันจากโลรวมมันน่ะ
ทั้งหมดสิบโล
สิบโลให้เจ้าหาให้น้ำวนไงหาให้แม่สามมันก็เกินนะเนาะ <laughs> เว้าเจ้าว่าเมื่อกี้มันผิดเด้ก่อนจากก่อนได้ยินว่า
อีแม่สามนางอ้นสองเป็นหาคอยเว้านะ
นะเจ้าบ่ได้ว่าองค์ซีย้อนฟังอะไรเจ้าว่าให้น้ำวนไงน่ะหาโลให้เจ้าหาโลให้แม่สามโลข่อยก็เลยถามมาทั้งหมดมันจากโลมันส่งมา
ฮะ แม่เด้อ
เจ้าว่าสิบโลเอาโหแต่ว่าเจ้าบวกอีก
ๆแสนสาม
แถมถามเออเพิ่นลืมข้าวไปน้องเพิ่นใหญ่น้องเพิ่นสองให้แม่สองเออให้น้องให้แม่สามน้องสอง
เออขอมาเบิดเลยให้อีแม่เฮ็ดแห้ง
แต่สรุปแล้วเอามาให้แม่จนหมดไม่ได้เอาไว้แล้วมันกินน้ำเหล้าอีพี่ยังสั้นละโอเคเนาะ
ไม่กินหัวเข่า
อืม
หิวอ่ะ
ตรงไหนแม่และ
ครับ
ยังไม่พอฮะ
เดี๋ยวจะโทร
ว่าแล้วก็มา
แล้วไปเฮือนอีอ้นปะ
หาจะโทร
ไปหาร้านเราให้ไปเม
อืมไปท้ายกินกับหลาน
กระปูดองเรื่อยนะ
อืม
พา
ครับ
เอาละ
ร้านไปคุยกับปู
แว่แว่ชื่อชื่อชื่อเชอเด้อใบสิผ่านสองใบใบสามพันใบหนึ่งมาเสียวเสียวเงินหักตั้งไป
ก็แถบอยู่เอาลุงมาแล้วมันกินที่เป็นนี่เนี่ย
กินเงินนะคือกินเลยนะ
โอ้
เออเออเออ
หลายเราเป็นหมอยอะไรไม่กิน
เออโอนมาก็เออโอเคแล้วก็ชื่อ
แต่ต้องหูไม่ได้หลักเนาะ
แล้วก็ชื่อชื่อ
อืม
แต่ละคำเลย
เค้กมาไปสิบห้าพันเอาไป
อ่าอามาหู
อืม
แม่น
อ่า
ที่มา
อยู่
เป็นยังก็
ที่มา
เมื่อวานเนี่ย
เออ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 
นอนหน่อยเอาเนี่ยจะมาปั่นผมเลย
เอาไปเลย
กูแมงกะพูใส่แล้วถึงมาไว้กิน
ผู้หลาย
ถึงมาไว้กิน
ผู้หลาย
ถึงมาไว้กิน
ผู้หลาย